สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยงวัวควายทุกท่านครับ วันนี้ ซันดาฟาร์ม มี ประสบการณ์ มีคติ นะครับ มาเล่าสู่พี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ ให้รับทราบรับฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กัลยาณมิตรนะครับกัลยาณมิตรหมายถึง มิตรที่ดีนั่นเอง นะครับ มิตรที่ดี คือ ถามว่า มนุษย์เราเนี่ยครับเกิดมาแล้วมันก็ต้องมีพวกนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดประจำเคยให้กำลังใจพี่น้องอยู่ประจำว่านกไม่มีขนคนไม่มีพวกไปได้ไม่ไกลนะครับ ผมก็เอามาทำคลิปอยู่เรื่อยๆ แต่ทีนี้ ในเมื่อเราต้องมีพวกเราจำเป็นต้องมีเพื่อนมีฝูงมีมิตรนะครับ เราก็ต้อง เลือกคบมิตรด้วยครับนะมิตรบางประเภทก็เป็นมิตรที่ไม่ดี อ่ามิตรบางประเภทก็เป็นมิตรที่ดี นะครับสำหรับเราทำอาชีพการเลี้ยงสัตว์ เราทำมาสัมมาอาชีพ ถ้าเราไปคบมิตรที่ไม่ดี มันก็จะพาให้ชีวิตของเราตกต่ำ จะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุข ครอบครัวเราก็จะไม่มีความสุข นะการคบมิตรเราก็ต้องเลือกคบมิตรที่ดีๆ คบแต่มิตรที่พากันทำมาหากิน พูดแต่เรื่องเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่เอาแต่เรื่องความทุกข์ ไม่ใช่เอาแต่เรื่องนินทากาเล เอาเรื่องของ คนโน้นคนนี้มานินทาให้เราฟัง นะครับ แต่ ไม่เคยพูดแต่เรื่องพูดแต่เรื่องไม่ดี ไม่เคยเอาเรื่องที่ดีมามาเล่าให้ฟัง เนาะแล้วก็ ชวนไปในทิศทางที่ไม่ดี ชวนทำแต่สิ่งไม่ดี ชวนเล่นพนัน ชวน ดื่มสุรา ชวน ไปลักขโมยอะไรต่างๆเนี่ยครับ ชวนไปทำผิดศีลผิดธรรมนะนั่นนี้ถือว่ามิตรไม่ดี มิตรที่ดีจะต้องพากันพาชวนกันทำมาหากิน ชวนกันมีแนวทางเออเราเลี้ยงคุณเออมึงเลี้ยงควายกูเลี้ยงงัวเออมาแลกมาเปลี่ยนความรู้กันนะครับเอออย่างนี้ดีนะฮะมีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังมีอะไรก็เอามาบอกนะครับ ที่ผมทำทุกวันนี้ ที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้พี่น้องครอบครัวเราได้เห็นเป็นตัวอย่าง คือผมกำลังทำในสิ่งที่ดีให้พี่น้องดูอ่าให้พี่น้องดูและให้พี่น้องได้ทำตามว่าตัวซันดาฟาร์มเองถึงแม้ว่าจะเลี้ยงงัวควายอยู่แต่ในบ้าน แต่ก็เอาประสบการณ์ข้างคอกมาเล่าให้พี่น้องฟัง เอาประสบการณ์ดีๆ มาช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ให้กับพี่น้อง อันนี้คือ ลักษณะมิตรที่ดี คือเราไม่ได้ชวนกันไป สำเรเทเมา เราไม่ได้ชวนกันไปลักขโมยของใคร เราไม่ได้ชวนกันไปผิดศีลผิดธรรม เราไม่ได้ชวนกันไปผิดลูกผิดเมียใครเขา เราชวนกันทำมาหากินนะครับ ผมเอง ไม่ว่าจะกับลูกศิษย์หรือไม่ว่าจะกับพี่น้องทั่วไปนะครับ ถ้ามาได้สัมผัสมาได้คุยกัน ผมก็จะชวนแต่พี่น้องทำมาหากิน จะสอบถามจะพูดคุยแต่เรื่องทำมาหากินว่าทำมาหากินมันเป็นยังไง มันเป็นตะแก่นดีไหมนะอยู่ดีมีสุขอยู่ดีสบายดีหรือไม่นะถ้าอยู่ดีไม่ดี มีอะไรจะให้ช่วยแก้ไข สุขภาพสัตว์ไม่ดี เราก็มาช่วยกันปรับปรุงแก้ไข แปลงหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยครับ ในกลุ่มลูกศิษย์จะรู้จักจะรู้ดีว่าผมเอง พยายามทำตัวให้ลูกศิษย์พยายามทำตัวให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเอ่อเราพยายามเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าชาตินี้เราไม่ได้เกิดมาเป็นพี่น้องคลานตามกันมา แต่เราให้สิ่งที่ดีๆกันได้ถูกไหมครับ เราไม่จำเป็นจะต้องอิจฉาริษยากัน ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ รังเกียจเดียดฉันกัน เราสามารถรักกันได้ เราสามารถรักกันได้ยิ่งกว่าพี่น้องคลานตามกันมาอีก คำว่าเพื่อนเป็นญาติอย่างยิ่ง ผมถืออย่างนั้นนะครับ คำว่ามิตรเป็นญาติอย่างยิ่ง หลายหลายคนนะครับ เราไม่ได้เกิด คลานตามกันมา แต่เรารักกันมากกว่าพี่น้องที่คลานตามกันมาบางคนอีก นะครับ ในกลุ่มลูกศิษย์ในกลุ่มพี่น้องที่ผม หวังดีปรารถนาดี ลูกศิษย์หลายๆคนนะครับ ผมดูแลผม ช่วยประคับประคองจนถึงฝั่งถึงฝา บางคนก็ เป็นมีฐานะมั่นคง บางคนก็มีการอาชีพเลี้ยงสัตว์ที่มั่นคง บางคนก็คือรักษาทรัพย์ตัวเองได้ นี่แหละครับพี่น้องครับ มันทำให้โลกน่าอยู่ มันทำให้สังคมเราเนี่ยน่าอยู่ยิ่งขึ้น พี่น้อง ถึงแม้ว่า เราจะเป็นชาวบ้านตาสีตาสาธรรมดาคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดี ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็เป็นคนดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมอยากจะมาพูดต่อถึงเรื่องว่าเราเป็นคนดีอยู่แล้ว เราก็เป็นมิตรที่ดี เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนตัวเอง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น เราให้แต่สิ่งที่ดีๆต่อกัน พูดก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่อิจฉาตาร้อน ไม่อิจฉาริษยากันนะครับ พยายามแนะนำกัน พยายามพากันไป พยายามจูงกันไป พยายามที่จะให้เห็นความการได้ดีของเพื่อนแล้วมีความสุข บางคนนะครับ เห็นเพื่อนได้ดี เห็นเพื่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขายได้ร่ำรวย ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ เพราะความริษยาทางใจ พี่น้องครับ นะ วันนี้มาในแนว ปรัชญาชีวิต เพราะว่า มานั่งนึกถึงตัวเอง นะครับว่า ก็มาอยู่ ต่างถิ่นต่างบ้านมาอยู่ก็คือ ตอนสมัยที่อยู่ต่างจังอยู่ตากก็อยู่ห่างพ่อห่างแม่ห่างพี่ห่างน้อง แต่ด้วยความที่เราเป็นเป็นผมเป็นคนที่ชอบให้ ผมเป็นคนที่ไม่อิจฉาในการได้ดีของคนอื่นทำให้ทุกๆคนที่อยู่ใกล้เคียงที่อยู่ใกล้ชิดมีความรักมีความ เมตตาในตัวผมนะวันนี้มานั่งนึกว่าเออกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองแม่อยู่กระบี่ก็ยังเดินทางมาหานะครับซึ่งก็เกิดความอบอุ่นในใจนะครับแล้วก็เลยอยาก ถ่ายทอดตัวนี้ครับมันวันนี้เป็น <laughs> บรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับก็เลยอยากถ่ายทอดความรู้สึกที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ที่เรามีต่อเพื่อน ต่อพี่น้องทุกคนนะครับนะก็อยากจะถ่ายทอดว่าพี่น้องครับเรามามีมิตรที่ดีมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันและกันเถิดโลกสังคมจะได้น่าอยู่โลกสังคมจะได้ มีแต่สิ่งดีๆสวยงามช่วยกันเกื้อกูลกันรับรองได้ว่าสังคมปศุสัตว์ของเราน่าอยู่แน่นอนครับฝากให้คิดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ